บทที่ 331 คุณจะไม่สามารถวาดวงกลมได้คาคุซึพึมพำอยู่ในใจขณะมองดูซาสึเกะอย่างระมัดระวังขณะที่เขาหันไปทางคาริงกันเท่านั้นและไม่เคลื่อนไหวอื่นใด ไอเด็กอุจิวะนี่มันทำอะไรอยู่แค่ยืนดูเฉยๆเหรอคุณไม่เห็นเหรอว่าฮิดันกำลังทำอะไรแปลกๆอยู่ หรือว่าคุณมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากจนไม่สนใจเรื่องนี้เลย อย่างไรก็ตามหลังจากรอคอยมาเป็นเวลานานคาคุซึก็ได้ค้นพบสิ่งที่แปลกประหลาด นั่นคือฮิดันได้วาดภาพมาเป็นเวลานานแล้วและด้วยเหตุนี้ฉันจึงยังไม่ได้ยินเสียงหัวเราะอันภาคภูมิใจของเขาเลย เป็นยังไงบ้างวงเวทนั้นไม่ใช่เรื่องยากและฮิดันก็ได้พยายามวาดวงเวทมาหลายครั้งแล้วและตอนนี้เขาก็สามารถวาดวงเวทได้อย่างแม่นยำภายในเวลาไม่กี่วินาที ผลก็คือผ่านไป2 นาทีแล้วฮิดันยังคงไม่ขยับตัวเลย คาคุซึต้องหันศีรษะไปมองฮิดันและแล้วเขาก็เห็นฉากที่ทำให้เส้นเลือดของเขาแตกออกจากหัว ฉันเห็นฮิดันยิ้มอย่างโหดร้ายแล้วเขาก็วาดรูปชายร่างเล็กลงบนพื้น ใช่แล้วฮิดันไม่ได้วาดวงกลมเวทมนต์แต่กำลังใช้มัสจำเพื่อวาดคนตัวเล็กๆบนพื้น มีอะไรบางอย่างดูไม่ถูกต้องไอ้โง่แกกำลังทำอะไรอยู่ คาคุซึอดไม่ได้ที่จะคำรามเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าคู่หูของเขาจะปวดหัวขึ้นมากระทันหัน ฮิดันตกตะลึงเมื่อเขาถูกตะโกนใส่ในขณะนี้เขากลับมามีสติอีกครั้งและมองดูคนตัวเล็กๆหลายคนที่เขาได้วาดไว้บนพื้นด้วยสีหน้าสับสน นี่คือสิ่งที่ฉันวาดใช่ไหมเลือดของคาคุซึพุ่งพล่านด้วยความโกรธ ถ้าไม่ใช่คุณที่วาดแล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะฮิดันก็ยิ่งสับสนมากขึ้น ไม่ฉันกำลังวาดดวงกลมเวทมนต์ใช่ไหมคุณวาดสิ่งแบบนี้ได้ยังไง แล้วทำไมฉันถึงไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติล่ะและอื่นๆ ฮิดันเงยหน้าขึ้นทันใดและมองเห็นดวงตาของซาสึเกะเปลี่ยนเป็นสีแดงชาด คุณเองนั่นแหละคุณใช้ภาพลวงตาใส่ฉันคาคุซึก็เริ่มรู้สึกตัวนี่เป็นเพียงความเป็นไปได้เดียวเท่านั้น มิฉะนั้นฮิดันก็คงไม่สามารถทำเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ได้ ไม่ไกลนักชายที่กำลังอุ้มร่างของอาซึมะก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ โชคดีที่ซาสึเกะสังเกตเห็นว่าตราบใดที่ฮิดันถูกควบคุมด้วยภาพลวงตาความสามารถของเขาก็จะไม่เกิดผล อย่างไรก็ตามแม้ว่าฮิดันจะไม่สามารถใช้วิธีการตายร่วมกันได้แต่ความเป็นอมตะของเขายังคงมีอยู่หากคุณต้องการเอาชนะเขา อิโนะยืนขึ้นเช็ดน้ำตาบนใบหน้าแล้วพูดว่าไปช่วยกันเถอะเราปล่อยให้ซาสึเกะสู้คนเดียวไม่ได้ โชจิก็ยืนขึ้นเช่นกันเพราะตอนนี้เขาโกรธมากฉันแค่อยากจะแก้แค้นอาซึมะ ชิกามารุยังคงสงบเขากอดพวกเขาทั้งสองไว้แล้วพูดว่าตอนนี้เราทำได้เพียงแต่ยับยั้งซาสึเกะไว้เท่านั้น เรามีข้อมูลน้อยเกินไปไม่เช่นนั้นเราคงช่วยได้ว่าเอ๋ยถ้าฉันฝึกได้มากกว่านี้ ชิกามารุรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งแต่ในโลกนี้ไม่มีคำว่าเสียใจเป็นยา ในขณะนี้ฮิดันคิดว่าเขาสามารถมองเห็นภาพลวงตาของซาสึเกะได้และพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย แม้ว่าก่อนหน้านี้ฉันจะติดกับดักของคุณแต่ตอนนี้ที่ฉันกำจัดการรบกวนของคุณได้แล้วคุณก็รอที่จะโดนฉันทรมานจนตายได้เลย ขณะที่เขาพูดเขาก็เริ่มวาดวงกลมเวทมนต์ลงบนพื้นอีกครั้ง แต่ในสายตาของคาคุซึดูเหมือนไม่มีอะไรถูกต้องเกี่ยวกับวงเวทมนต์นี้เลย คุณกำลังเล่นอะไรอยู่วงกลมของคุณไม่ควรเป็นทรงกลมหรือไงทำไมคุณถึงวาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฮิดันตกตะลึงและเมื่อเขามองลงไปเขาก็พบว่าเขาได้วาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสจริงๆคราวนี้เขาสับสนอย่างสิ้นเชิงเขาคงจะวาดตามวงกลมอยู่แล้วแล้วจะวาดสี่เหลี่ยมได้ยังไง นี่มันแปลกเกินไปยอมแพ้ซาสึเกะพูดด้วยรอยยิ้ม คุณจะไม่สามารถวาดวงกลมในชีวิตของคุณได้อีกต่อไปแล้ว ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าวงเวทของคุณคืออะไรแต่ความสามารถของคุณไม่สามารถใช้ได้อย่างสิ้นเชิง พูดอย่างง่ายๆก็คือตอนนี้คุณเป็นคนไร้ประโยชน์แล้ว ฮิเดนเงยหน้าขึ้นด้วยความสยองขวัญนี่มันเป็นไปไม่ได้ ขณะที่เขาพูดเขาก็ยังคงวาดภาพบนพื้นต่อไปแต่ไม่ว่าเขาจะวาดอย่างไรสิ่งที่เขาวาดออกมาก็ไม่ใช่วงกลม ไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือรูปปริซึม สั้นๆก็คือฉันวาดวงกลมไม่ได้เลยแม้แต่วงรีก็วาดไม่ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งหมูไม่สามารถวาดขอบโค้งได้อีกต่อไป ฮึมเสียเปล่าคาคุซึกรนเสียงดังโดยไม่สนใจฮิดันที่กำลังยืนเกาหัวอย่างบ้าคลั่งแล้วมองไปที่ซาสึเกะ ตามที่คาดไว้จากชาริงกังเกนจุสึชินไคฉันไม่รู้ว่าภาพลวงตาของใครแข็งแกร่งกว่าของคุณหรือของคนนั้น แม้ว่าคาคุซึจะไม่ได้บอกชื่อแต่ซาสึเกะก็รู้ทันทีว่าคาคุซึกำลังพูดถึงใคร แน่นอนว่ามันคืออุจิวะชิซุยสายลับที่แฝงตัวอยู่ในองค์กรอาคาสกิ คุณกำลังพูดถึงคนทรยศชิซุยใช่ไหมฮึมถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่ฉันจะบอกเขาให้รู้ถึงผลที่จะตามมาจากการเป็นคนทรยศ ซาสึเกะพูดด้วยใบหน้าที่เย็นชาโดยตั้งใจเมื่อได้ยินเช่นนี้คาคุซึก็เพียงแค่พ่นลมหายใจออกอย่างเย็นชา แค่คนคนเดียวคุณยังห่างไกลจากเขาอยู่มากแม้ว่าภาพลวงตาของคุณจะแปลกมากแต่สำหรับภาพลวงตาที่สามารถบิดเบือนความต้องการของผู้อื่นได้อย่างสิ้นเชิงแล้วภาพลวงตานั้นถือเป็นสิ่งที่เด็ดมาก ชิกามารุมองขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวบิดเบือนเจตนารมณ์อย่างสิ้นเชิงหรือจะสามารถบรรลุภาพลวงตาได้ในระดับนี้หรือไม่ใช่แต่สำหรับคนคนเดียวเท่านั้นเสียงตอบกลับไปถึงหูของชิกามารุทำให้เขาต้องหันศีรษะด้วยความประหลาดใจ จากนั้นชิกามารุจึงรู้ว่าคาคาชิมาอยู่ข้างหลังเขาโดยไม่รู้ตัว แต่ความสนใจของชิกามารุก็หันไปที่คำพูดของคาคาชิอย่างรวดเร็ว คุณคาคาชิรู้จักคนนั้นไหมคาคาชิพยักหน้าด้วยท่าทีซับซ้อนและกล่าวว่า ชื่อของเขาคืออุจิวะซาสึเกะและเขาทรยศต่อทามูระเมื่อหลายปีก่อน11เนตรวงแหวนของเขาคือเนตรวงแหวนเมน450ซึ่งมีระดับที่สูงกว่าซันมังงาตามะและเทคนิคลูกศิษย์ของเขาเรียกว่าเทพสวรรค์ที่โดดเด่นซึ่งสามารถเปลี่ยนเจตจำนงของบุคคลได้โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ชิกามารุทั้งสามคนอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายคุณมีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อขนาดนั้นจริงเหรอ คาคาชิพยักหน้าและกล่าวว่ายังไงก็ตามหากในอนาคตคุณพบอุจิวะที่สวมชุดองค์กรอาคาสกิอย่าลังเลและวิ่งหนีทันที ชิกามารุทั้งสามยักหน้าด้วยความระมัดระวังและเห็นด้วย คาคุซึยังค้นพบในเวลานี้ด้วยว่าการสนับสนุนจากโคโนฮะได้มาถึงแล้ว ถ้าคุณอยากจะจากไปจริงๆคุณคงรู้ว่าคุณจะจากไปไม่ได้ถ้ายังมีทัศนคติแบบนี้ ถ้าหากคุณต้องการจะออกไปก็ต้องต่อสู้เพื่อหาทางออกเท่านั้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับศัตรูมากมายคาคุซึรู้ว่าเขาจะต้องใช้ความแข็งแกร่งเต็มที่ เขาจึงถอดเครื่องแบบออกและเผยให้เห็นร่างกายส่วนบนอันเปลือยเปล่าแต่ร่างกายของเขาดูแปลกมากสีผิวของเขาไม่เหมือนคนปกติเลยและมีรอยเย็บอยู่ทั่วร่างกายและในขณะที่หลังของเขายังคงนูนออกมารอยเย็บก็ฉีกขาดออกจากกันและทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดสวมหน้ากากสี่ตัวออกมาจากร่างของคาคุซึแล้วนั่นอะไรอิโนะตกใจรีบปิดปากแล้วกรีดร้องคาคาชิพูดด้วยท่าทีเคร่งขรึมฉันไม่รู้แต่คุณต้องระวังเจ้าคนนี้เป็นชายชราที่เคยมีส่วนร่วมในโลกนินจาเมื่อรุ่นแรกยังมีชีวิตอยู่